ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม นายจิรานุวัฒน์ เพ็ชรเงิน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนคันโช้งพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ พระอัจฉริยภาพเลิศล้ำไกล ทั่วแดนไทยซาบซึ้งพระคุณค่า ทรงมุ่งมั่นสรรสร้างการศึกษา เพื่อพัฒนาให้ชาติไทยก้าวไกลตาม ทรงเป็นแบบนำทางอย่างชัดแจ้ง ทั้งคิดแผนจัดแจงไม่หยุดยาม วิทย์ศิลป์เด่นผององค์ทรงพระนาม พระเกียรติงามทั่วหล้าเกริกไกรจริง สถานศึกษาสมผงาดพัฒนา ทั่วภารารับรู้สมศักดิ์ศรี เพราะพระองค์ทรงห่วงใยทุกชีวี แผ่สิ่งดีงามตามแนวพระราชดำริ ข้าพเจ้าขอน้อมนบวันทา ด้วยศรัทธารักมั่นไม่หลบลี้ จะตั้งจิตเทิดไท้องค์จักรี เป็นศิษย์ดีสืบสานการศึกษา หากย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่า พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษาไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะทรงเล็งเห็นว่าการศึกษาคือรากฐานที่มั่นคงต่อการพัฒนาประเทศชาติ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นแบบอย่างของผู้ใฝ่รู้ ทรงเล่าเรียนทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การทหาร และการบริหารราชการแผ่นดิน พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่า ประชาชนที่มีความรู้คือกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งทรงริเริ่มโครงการพระราชดำรินับพันโครงการ ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งในด้านเกษตรกรรม ป่าไม้ น้ำ และสิ่งแวดล้อม สถานศึกษาหลายแห่งในประเทศไทย จึงได้รับอานิสงส์จากพระอัจฉริยภาพของพระองค์ทั้งสองอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการได้รับงบประมาณสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน หรือการส่งเสริมโครงการการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับท้องถิ่น และเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยพระอัจฉริยภาพที่กว้างไกลนี้เอง ทำให้สถานศึกษาไทยก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับยุคสมัย และตอบโจทย์ศตวรรษที่ 21 สิ่งเหล่านี้มิใช่เพียงการพัฒนาทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาจิตใจ คุณธรรม และจริยธรรมของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ รู้จักใช้ความรู้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันเป็นหลักการสำคัญ ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงปลูกฝังมาโดยตลอด เราทุกคนในฐานะคนไทย และเป็นส่วนหนึ่งของวงการการศึกษา ต้องตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการศึกษาไทย และน้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์มาเป็นหลักการในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ การอนุรักษ์วัฒนธรรม และการเตรียมเยาวชนให้พร้อมต่อการเป็นพลเมืองโลก ท้ายที่สุดนี้ กระผมขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันสืบสานแนวพระราชดำริด้วยความมุ่งมั่นจริงใจ ใช้พลังของสังคม พลังของประเทศชาติ ร่วมกันพัฒนาสถานศึกษาไทยให้เจริญรุ่งเรือง และยืนหยัดเป็นรากฐานสำคัญของประเทศชาติ ดังพระราชปณิธานที่ว่า การศึกษาคือเครื่องมือเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงสังคม และเปลี่ยนแปลงโลกได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบคุณครับ